หนึ่งครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ เข้าไปแซะบรรจบครับเป็นลูกทุ่มขึ้นมาครับของ บุญส่งครับบุญส่งจะเปิดบอลธนบุญขอครับเจอกับ ผลชมชื่นครับศิษย์เก่าทัพบกด้วยกันแหละครับ ไหลเข้ามาด้านในครับสอดขึ้นมาจากแถวสองมาด้วยซ้ายครับอาจารย์สุรีปั่นซ้ายครับสุภชัย เซฟไว้ได้ครับพี่หลัง สุภชัยพิรัตโยธินครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขแหละครับพี่หลัง ของบอลขึ้นมาครับรัชนะเขมสิริ brand ambassador ครับพี่บินบริลิตครับสวยครับ นิดเดียวครับพี่ท็อปครับ ย้อนกลับมาด้านใน แล้วไปได้ไหมครับพลิกหนีครับพลิกหนีกิจพลดวงประทีปแก้วไม่มีใครเข้าช่องครับต้องเซตบอลเล่นก่อนครับที่ ธนบุญคณะโตเข้าช่องแล้วครับเห็นแล้วครับพี่เบือกสวยครับลูกนี้ทะลุขึ้นมาครับรัชนะเขมสิริครับไปช่วยสุภชัยกิจพลดวงประทีปแก้วครับหมุนบอลออกมา เปิดยัดมาตรงกลางครับขวามือครับมีพี่ท็อปครับด้านในพัฒนานุกูลซ้ายมือครับเติมขึ้นมาครับโดยไพบูลย์สวนกลับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับทะลุมาตรงกลางครับเลือกให้ยังจ่ายไม่ได้ครับไม่มีใครขยับไหลมาสั้นโอ้โหลูกนี้ไม่เข้าใจกันนิดเดียวเท่านั้นเองครับเซตบอลเล่นใหม่ครับที่นะครับผลชมชื่นครับพี่ยศเปิดคอร์สลึกๆเล่นได้ครับพี่ท็อปครับไปแล้วครับ speed ขึ้นไปจบด้วยตัวเองครับดันเข้าไปในกรอบเขตโทษสิบแปดหลาแล้วยิงได้ดีครับลูกนี้ผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับถือว่าทำได้ดีนะครับพี่ท็อปครับสำหรับลายของตัวเองครับ จะวางบอลไปบริเวณหลังลายเหมือนกันครับให้บอลขึ้นมาครับอาจารย์สุรีพนุรักษ์ครับมาอยู่ที่บุญส่ง ธนบูรณ์บรรจบครับด้านใน เข้ามาบีบนิดเดียวเท่านั้นเองครับมาอยู่ที่บรรจบอีกหนึ่งครั้งครับลากบอลแตะหนี speed ขึ้นไป พยายามที่จะเข้าไปแซะครับสุรีพันธุรักษ์ครับ เอาครับมีพื้นที่ครองบอลครับมี speed มีเวลาครับมี timing ครับฝากไปที่พี่หมีครับราชนะเขมาสรีครับศิษย์เก่าของราชวิถีด้วยกันครับ ให้สั้นครับ พี่ท็อปขยับแล้วครับตรงกลางพัฒนานุกูลแผงหลังเนี่ยเข้าไปไล่บีบแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่ง มีมนัสครับ โอ้โหลูกนี้ครับ เลือกที่จะวางเท้าครับ จบด้วยการยิงครับทางกาบด้านขวามือครับพี่ท็อป เป็นมุมธงแท่นดักขวามือครับพี่ท็อป สอดเข้ามา หนึ่งตำแหน่งครับ ตรงกลางไพบูลย์ครับ บริเวณกรอบด้านนอกครับพัฒนานุกูล เก็บบอลเล่นครับอีกหนึ่งครั้ง เติม โอ้ลูกนี้ครับพลิกเล่นครับพยายามที่จะล็อกแล้วหนีครับเหลี่ยมนี้ดีกว่าครับ และชนะเขมาสลีครับดึงบอลหนีไหลเข้ามาด้านในเติมขึ้นมาจากแถวสองโดนบีบครับโดนบางโดนแซครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับมนัสนิรันดรครับเมื่อสักครู่ อาจารย์สุรีพนุรักษ์ครับ ธนบูลคณะโตดันเลยครับบุญส่งขึ้นแล้วครับ มีบรรจบอยู่ด้านบนครับด้านในขอครับอาจารย์สุรีดันเกมลุกขึ้นมาครับ playmaker ครับกองกลางโตลุกครับมิดฟิลด์ธนบูลครับรอเพื่อนขยับครับไม่มีใครขยายหาตำแหน่งบอลครับไหลตัดเข้าช่องด้านในล็อกพลิกโดนบล็อก กิจพลดวงประทีปแก้วครับเข้าไปสกิดนิดเดียวเท่านั้นเองครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับย้อนกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับมาเซตบอลและตั้งบอลเล่นกันใหม่ครับกระแทกสั้น หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักแล้วดื่มเครื่องดื่มชูกำลังครับ คอมมานโด